สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ตะกร้อชาววังเราเดินทางเข้า สนามสภ.บ้านไผ่นะครับ มาแผลแปรร่างข้ามหัว ฝั่งทาง ใกล้ท่านผู้ชมก็เป็นพี่วัดซันแบ็กนะครับ ตัวยกก็เป็นพี่แม็กชนบทนะครับ ฝั่งทางเราก็เป็นนู่นครับ หนอสวนผักกับเบียร์หัวระเบิด แต่แต้มเกม 13 นะครับคู่นี้ครับ ไปกับ 10,000 นะครับ วันนี้เจ้าเปรมบ้านไผ่ก็กินเต็มไปหลายแผลนะครับ แต่ เดี๋ยวได้เจอกับแอดอีกแน่นอนครับ หนอสวนผักไล่มา แม็กยกมาพิวัตตีไม่มีเหลียครับ แต่พิวัตแปรซ้ายล้วน เต้งแปรสองเท้าก็เหลี่ยมแปรล้วนก็เตะให้นะครับ โอ้โหไม่เป็นพี่ไม่ได้แม็กคนเดียวผมก็ไม่รอดแล้วพี่วัด ไม่ได้500เสียดายพี่แผนนี้มันไม่มีทางสู้ไปครับ4-0พี่วัดเสิร์ฟมาเข้าหัวหนอหนอไล่จับยกหนึ่งมาเบียร์ทำไงเบียร์จิกลงวาวติดหลังเท้าแม็กแม็กไล่ยกมาพี่วัดกระโดดขึ้นมาติดหลังเท้าหนอโอ้ยไม่อยู่นะครับ โอ้ยพี่วัดเอาแต่หูตีนะครับลูกนี้ครับ ภาพไม่ชัด ขออภัยนะครับ พอดีว่าเลิกใช้รายเดือนนะครับ แมงเดือนละ1,400 1,500ครับ มันไม่พอจ่ายแล้วครับ มาใช้ เติมเงินเดือนละ350ครับ สบายใจกว่าครับเบียร์ร้อยเต้ สวัสดี บ๊อบบี้นะครับ0-5ครับ โอ้ยกล้นเยอะนะครับป่าครับขอจับหนึ่งยกสองแต้มไม่แต้มเบียร์ร้อยเต้1-5ครับ ล้นนิดเดียวจะถึงศอกนะครับ เตะใช่ครับไอ้อ๋อสนามสภ.บ้านไผ่นะครับ เราไม่ได้ขอ วันนี้เราขออนุญาตผู้กำกับแล้วนะครับ เพราะว่า อีกคนนึงกินเบียร์อยู่นะครับผู้กินกลับก็เลยบอกว่าวันนี้เราสว่างได้ครับ พรุ่งนี้แว่วๆว่าหัวหน้าผมไม่ไปทำงานนะครับแกบอกว่าแกจะมาเซ็นชื่อตอนเช้าแล้วแกจะออกไปเลยนะครับผมก็กะไปนอนสำนักงานแล้วครับพรุ่งนี้ครับ1-5ครับหนอสวนผักยังใส่แจ็คเก็ตอยู่นะครับอากาศหนาวครับวันนี้ครับไปครับพี่วัดเปิดหัวหนึ่งแม็กไล่ยกสองมาพี่วัดอ้าวล้นเยอะครับไปครับหนอจับหนึ่งยกสองเบียร์ลอยสกินมา2-5ครับ ภาพชัดเสียงชัดไหมครับคอมเมนต์ให้ทีนะครับ 2-5ครับพี่แมนครับ หนอสวนผักเสิร์ฟหยอดไม่ข้ามครับ5-2พี่วัชรินทร์เคนานันท์เสิร์ฟโป่งหลังหนอเปิดถอยหลังหน่อยแต่ยกดันมาห่างหน่อยเบียร์ต้องตีแก้หลังมาอ้าวแม็กถอยหลัง3-9มายกเขา พี่วัดใช้ความเร็วโอ้ยพี่วัดก็พี่วัดเถอะครับลูกนี้ชัดเจนครับขอบคุณครับผมขอบคุณเจ้าวุฒินะครับ เชียร์หนอเบียร์กด1ครับเชียร์พี่วัดซันแบ็กกับพี่แม็กชนบทกด2เชียร์เจ้าอั้นกดไปไกลๆครับมาครับ2-5พี่วัดเปิด1แม็กไล่ยกมาห่างหน่อยพี่วัดตี โอ้ถ้าเป็นแอดลูกนี้เต็มแปรซ้ายเลยนะครับพี่วัดตีไม่ผ่านผมแน่นอนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้คนหูหนวกกับคนตาบอดได้ชมด้วยนะครับ พี่วัดเสิร์ฟโป่งหลังโอ้ยยกขึ้นฟ้านู่นครับ หนอยกมาสวยงามเบียร์ลอยจิ้มไม่เหลือครับ FC หนอเบียร์ครับโอ้ขอบคุณครับ FC พี่วัดโอ้ขอบคุณครับ โอ้พี่วัดแกก็มี FC เหรอครับผมไม่รู้จักเลยนะครับนี่ แต้มครับแต้มครับ แต้ม2-5ครับ ฝั่งทางเมืองพลยังตามหลังอยู่นะครับ ไปครับพี่วัดเปิดสบายสบายแม็กไล่ยกมาพี่วัดต้องลอยเทคโอ้ยไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ ขออภัยนะครับอาจจะไกลไปหน่อยนะครับเพราะว่า กลัว พี่วัดแกตามทุกลูกนะครับถ้าใกล้แล้วเผื่อ พี่วัดตามมันจะหลบไม่ทันนะครับ แม็กยกมาล้นเยอะเต็มแปรหนอจับหนึ่งยกสองเบียร์จิ้มมาไม่อ้าวยังอยู่โอ้ยนี่ครับ พี่วัดเพิ่งลงเครื่องเลยนะครับไม่ได้วอร์มเลยครับดอกตะกร้อ3 ที 4 ทีเอาก็เอาครับพี่วัดครับ แกพี่วัดวันนี้มาช้านะครับ เพราะว่า มัวไปหายิงหมาจอกนะครับหมาจอกมากัดหมาแกกับกินไก่แกนะครับ4-5ครับ นอสนผักเสิร์ฟจี้พี่วัดพี่วัดเปิดหัวแม็กยกมาพี่วัดลอยเทคตี
ตีคือจานเต่งไงวะนะนี่ตีคือกันเลย
ลอกผมมานี่ 5-4ครับพี่วัดเสิร์ฟ พี่แมน ผมว่าพี่วัดยกได้ไหม พี่แมนเอาณยก 4-5ครับ หนอสวนผักนี่ยังไม่เอาจริงนะครับหนอสวนผักนี่ครับยังไม่ถอดแจ็คเก็ตนะครับไปครับมาล้นอีกแล้วครับแม็กยกล้นเยอะมากนะครับไปครับเบียร์ตีติดเมียวแม็กโอ้โหลูกนี้ตีติดหัวก็สี่ครับ สวัสดีพี่จักรนะครับ ใครมีผู้ใดมี power bank มานำเนี่ยนี่ โอ้เดี๋ยวลดแสงก่อนนะครับผมลดแสงฝั่งผมก่อนครับเพราะว่า แบตผมเหลืออยู่ 15% นะครับแต่จบเกมนี้แน่นอนครับน่าจะจบนะครับ สูสีเล่นไปก่อนนะครับสูสีเล่นไปก่อนแต่ไม่ติดแขนแน่นอนครับเมื่อกี้ครับถ้าติดก็ติดเสื้อครับแต่สูสีเล่นไปก่อนแต่ถ้าท้วงว่าติดแขนมันไม่โดนแขนนะครับ ครับมันไม่ถูกแขนครับเมื่อกี้ครับ มุมมันได้นะครับมุมมันได้เฉยๆครับ ไม่เป็นไรครับทีมงานชาววังไม่มีเถียงแล้วครับตะกร้อครับ แต่มีเงินเสียนะครับไปครับตีฟาวเต็มเน็ตนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ไปให้คนตาบอดดูนะครับ เบียร์ตีอ้าวตีหลังเท้าแบ็คพิวัตรยกมาตีโอ้เบียร์ปล่อยนะครับ
บอกให้ปีกไล่ลงหนารถได้หรอก็จะไปเห็นงานชุดนี้
แต้มครับ กรรมการขาแต้มนะครับแต้มครับ
โอ้ผมทำงานเต็มที่แล้ว
7-5ครับ พี่วัดเสิร์ฟแทงช่องนะครับไล่ยกมาล้นครับพี่วัดลากเองนะครับยกหนึ่งยกสองลากเองตี8-5ครับ
ขี่รถมาซ้อมตีหัวน้ำเด็ก
8-5ครับ พี่วัดบอกขับรถมาก็ซ้อมตีหัวมาครับโมงพวงมาลัยมาครับปาเบียร์ตีเต็มแปรพี่วัดแม็กยกมาพี่วัดตีห่างหน่อยก็ตีข้ามหัวโอ้ โอ้โอ้โอ้
ผมไปเข้าห้องน้ำแต่ก็50กลับมาก็95โอ้กลับมาก็
9-5ครับ
บอกแล้วคุณจะหนี ต่อเกี้ยวทีมต่อเกี้ยว
หนอดเปิดหัวยกมาเบียร์ลอยสาบยอดโอ้โหนี่ครับเบียร์ วันนี้เอาสมองมาด้วยนะครับ5-9ต่อสวนผักเสิร์ฟเต็มหัวพี่วัดครับแม็กยกมาพี่วัดตีเต็มอ้าวติด แง่งหนออ้าวตีเต็มหัวพี่วัดมาครับแม็กยกมาพี่วัดลอยตี
อะไรวะเตะกับเกมต่ออะไรยกกิ่มกิ่มทุกลูกเลย
เตะกันมือก็เตะนี่แหละ
เตะกันร้อยเตะกันร้อยล่ะ
อันนั้นเตะ400อันนี้หลายเงินได้เลยนี่
เตะ 400ละเตะถีบเตะควางเลย
10,000กันนี่ 95
9-5ครับ FC พลขอบคุณโมไนครับ ต้องมาไล่แข่งบ้างครับ
เยี่ยมมากพี่ชาย
แต่ก็มันต้องเดินไม่งั้นเดี๋ยวโมไนบอก
สวยมากพี่
ไม่งั้นเดี๋ยวโมไนบอกเป็นตะกร้อภูทรอยู่ไม่เลิกนะครับ
โอ้ปาดว่ามันลง
ถ้าปะทะพี่วัดนี่ก็ไม่ภูทรแล้วครับ
ไอ้ลงว่ามันตาย เอาออก
เดี๋ยวคนตีมาเลยคนตีเห็นออกเลย
5-9หนอเสิร์ฟตัดยอดขวาพี่วัดเปิดเต็มแปรแม็กยกห่างหน่อยพี่วัดตีโอ้โหนี่ครับ
ดีแล้ว มันเลยประกาศ
นี่ถ้าตีเจอเต้งนี่ติดเกี่ยวนะครับลูกนี้
ใช่ครับผมว่างั้นแหละถ้า การลงนี่ตายแล้ว
เดี๋ยวพี่วัดจะต่อผมแปรซ้ายล้วนนะครับผมแปรสองเท้า แต่ไม่ไลฟ์สดให้ดูนะครับแผลฆาตกรรมครับ
เอาโมเมน
9-5ครับ พี่วัดเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟเข้าช่องเดิมตลอดเลยนะครับ อ๋อเต็มเกี่ยวแม็กครับแม็กยกหันหลังยกมายังยกสวยเอาตีมาครับหนอไล่ยกไปจากนอกสนามนู่นครับเบียร์ลอยตีโอ้ย5-9ครับแช่กันอยู่นานแล้วครับ5-9นะครับแต่ก็เกม13นะครับ ฝั่งพี่วัดไปก่อน5-0นะครับไล่มาทัน5เท่าอ้าวนี่ครับเต็มซ้ายเบียร์ลอยบิดเอง อ้าวเจ้าเบียร์มีเสียงนะครับ
ยกดีละยกดีละตัวตีตีไม่ดีซื้ออยู่เนี่ย ต้องจมเด้อนิดหน่อยเด้อตะกร้อนะต้องบดนิดหน่อยนะ
มันตีลำบากนะครับเพราะว่ามันบิดหาพี่วัดไม่ได้นะครับ มันบิดหาพี่วัดนี่โดนเกี่ยวทุกลูกแล้วครับก็รู้จักเวทอยู่นะครับ
เกี่ยวเลยไม่ต้องเกี่ยว
ว่าบอกยกตะกร้ออะไรหวานเจี๊ยบ
ตกใจเนี่ยมันมาเป็นยกรถ
ตกใจยกได้ยังไงวะเมื่อกี้นี่อึ้งอยู่
เรียงคิวลงมาเลยนะนั่ง
9-6ครับ
เอาดิ
พี่วัดเสิร์ฟมาเต็มหัวเบียร์เบียร์เปิดหนึ่งหนอยกสองสวยงามเบียร์จิ้มไม่เหลียครับ มุมกล้องมันห่างหน่อยขออภัยนะครับมันนั่งได้แค่ที่ตรงนี้นะครับ ไปนั่งฝั่งทางเจ้าบ้านก็ไม่ได้ครับโอนเยอะแล้วครับวันนี้ครับไปครับเต็มแปรพี่วัด แม็กยกมาสวยงามตีหักซ้ายนี่ครับตีได้ทุกเหลี่ยมนะครับพี่วัด
พี่ชายแต่เวลายกให้ผมก็ยกนี้หน่อยนะตะกร้อนะ
อันนี้เอาไว้หยอกอันนี้
แต้ม9-6นะครับ4แต้มเกม3แต้มทันครับ มาดูพี่วัดครับ พี่วัดเสิร์ฟโป่งขึ้นฟ้าหนอจับหนึ่งยกสองสวยงามเบียร์ลอยตี น้องเบียร์ตีหัวน่ารักมากครับ <laughs> โอ้ยมาบ้านไผ่เน็ตสูงนะครับเน็ต สูง ถ้าสูงกว่าขอนพาดก็ประมาณ นิ้วหนึ่งนะครับแต่สูงกว่าเทศบาลอีกเกือบ10 เซนนะครับ โอ้โหนี่ครับตีข้าม
หยอดได้ไง
แต่ก็เหมือนจะหยอดไม่หยอดนะครับลักษณะจะหยอดแต่ไม่หยอดนะครับตีข้ามหัวเจ้าเบียร์ครับ9-6ครับ พี่วัดเสิร์ฟแทงซ้ายหนอหนอเปิดหัวไปไล่ยกจากหลังเส้นสนามเบียร์ตีอ้าว โอ้แม็กเข้าเกี่ยวหลังเท้านะครับเกี่ยวแปรไม่อยู่สักลูกครับ แม็กหลังเท้านะครับนี่ครับแต่เกี่ยวแปรครับเกี่ยวแปรอะไรไม่อยู่ครับถ้าเกี่ยวหลังเท้านี่อยู่แล้วครับอยู่อิงติ้งเลยครับ6-9หนอสวนผักเสิร์ฟเข้าช่องกลางเต็มแปรแม็กครับแม็กยกมาพี่วัดจิ้มมาโอ้โหเบียร์ไม่ถึงนะครับ
ว้ายผมว่าลบแล้วว่าตอนนี้ไอ้แม็กยกเนาะ ลบทำไมตะกอบ้าเปล่า
9-6ครับ ขอหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้น้องน้องหน่อยนะครับ โอ้โหเสิร์ฟพลิกนิดลงอีกครับ
บุรีรัมย์ใช่ไหม
10-6ครับ
โอเค
10-6ครับพี่วัดเสิร์ฟมาเต็มหัวเบียร์หนอยกมาสวยงามตี โอ้โห ลูกนี้ตีผิดเยอะนะครับไม่งั้นติดเกี่ยวพี่วัดนะครับลูกนี้ ถ้าตีตามลายนี่ติดเกี่ยวแน่นอนครับลูกนี้ตีผิดเยอะนะครับลูกปิ่มเน็ตแต่ตีศาสตร์มาถึงเกือบออกนะครับ สูสีออกนะครับ6-10ครับ ขอหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้หนอกับเบียร์หน่อยนะครับไม่ต้องเป็นกำลังใจให้แอดมินครับ เกียร
สวยมากพี่ชายตะกร้อยกเวทนั่นแข็ง
ติผมเมืองพลและข้ามหัวแปรใครได้บ้างครับ เกียรติแบบใดบะโมใน เกียรติผมเมืองพลและข้ามหัวแปรใครได้บ้างครับ เอาไหมพี่ไม่เอาแอดมินอ่านบ่เข้าใจ6-10หนอสวนผักเสิร์ฟใส่พี่วัด โอ7-10ครับขออภัยครับแอดมินขออภัยครับแอดมินนึกว่าได้6แล้วครับ โอ้ยแอดมินลดนี่ครับแอดมินไม่แอดมิน
07 07
07ครับ นี่ครับแอดมินไม่เคยนับแต้มโกงนะครับมีแต่นับแต้มลดฝั่งตัวเองครับป๋าครับหนอยักหนึ่งยกสองเดียหยอดติดหลังเท้านี่ครับถ้าเกี่ยวหลังเท้าอย่าอยู่แล้วครับมาครับพี่วัดตีติดเกี่ยวหลังเท้าหนอบ้างครับ หนอยกสวยงามเบียร์ตีไม่เหลียครับนี่ครับถ้าเจ้าแม็กเอาหลังเท้าเกี่ยวเนี่ยมันอยู่นะครับแต่ถ้าเอาเกี่ยวแปรไม่อยู่ครับเพราะแม็กหลังเท้าครับ ผมสู้ใครได้บ้างครับเหลี่ยมหัวโอ้ยโมไน มันต้องดูว่าโมไนเอาใครมายกครับ ถ้าโมไนจะเอาเตยมายกนี่มันก็สู้ได้ทุกคนแหละครับเพราะตีไม่ลงครับล้นเยอะนะครับมาครับหนอตักหนึ่งลกสองแต้มไม่แต้มเบียร์ตีหยอดโอ้โหมีสมองวันนี้เอาสมองมาด้วยนะครับปกติไม่เอาสมองลงสนามนะครับ ต้องดูตัวยกของฝั่งโมในนะครับตัวแรกข้ามหัวมีเยอะเลยครับเพราะว่าขอนพาดนี่ซ้อมก็มีแต่หัวล้วนๆแหละครับ น้องๆก็ตีหัวน่ารักหลายคนนะครับ8-10ครับมาครับตีเต็มหลังเท้าเบียร์หนอถอยหลัง3 ก้าวยกเบียร์จิ้มมา9-10ครับเบียร์ได้ชูมือแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยวผมจะต้องตั้งใครเป็นแอดมินนะครับแบตผมหมดนะครับ อ๋อไม่เป็นไร ไม่แต่ก็เราไม่โกงอยู่แล้วแต่ก็เราไม่เถียงกันแล้ว9-10นะครับ พี่วัดนำก่อน 5-0 และกระโดดไปที่ 10-6นะครับแต่ตอนนี้มาทันที่ 9-10ครับ หนอสวนผักเสิร์ฟยังไงจดจดจ้องจ้องเสิร์ฟมาเข้าหัวพี่วัด แบกยกขึ้นฟ้าพี่วัดลอยเทคตีเต็มแปรเบียร์หนอละยกหลังเท้ามาโอ้ยถ้าเป็นผมดู โอ้โห เสียดายนะครับลูกนี้ครับ เอาฝากกดติดตาม YouTube ช่องตะกร้อชาววังด้วยนะครับตะกร้อชาววังวงเล็บขอนพาดนะครับมันจะมี2ช่องนะครับอีกช่องหนึ่งเป็นตะกร้อเป็นชาววังตะกร้อนะครับช่องนั้นเป็นของน้องแบงค์นะครับ แต่ช่องตะกร้อชาววังเป็นของแอดมินนะครับ แอดมินให้ดูฟรีนะครับ YouTube ไม่ต้องเสียค่าสมัครไม่ต้องมีบริการรายเดือนนะครับดูฟรีได้เลยครับ
ล็อกพี่ชายล็อกไม่เป็นไร
9-10ครับหนอสวนผักเสิร์ฟมาแทงเข้าแม็กแม็กเปิดแปรซ้ายจับยกแปรขวาพิวัตรลอยตียอดติดหลังเท้าเบียร์หนอยกมาถอยล้นปาแม็กไปตักหนึ่งยกสองปันปันหน่อยพิวัตรลอยตีจิ้มโอ้ เอาพี่แว่นยกก็พอ <laughs> ถ้าพี่แว่นยกก็เต้งยกให้หนอก็ได้ครับเต้งยกให้หนอก็พอครับ
นาคิดแล้วปะ
ถ้าเอาพี่แว่นยกนะครับ
วันพันปีละ
เอาเต้งยกให้หนอก็ได้นะครับ ถ้าว่างก็เข้ามาซ้อมครับโมไนครับเข้ามาเตะราคาซ้อมหรืออยากเตะราคาแพงก็ได้ครับไม่มีปัญหา หนอเปิดหนึ่งยกสองมาเบียร์ตีมาแต้มไม่แต้มครับยกมาพิวัตรลอยเทคตีติดสาเบียร์โอ้ยไม่อยู่นะครับ มาครับ พิวัตรไปที่11-9นะครับ
1-9
11-9ครับ
มั่นใจพี่ชายมั่นใจ โอเช่
โอ้ยโป่งขึ้นฟ้าเหลียวเห็นไม่เห็นครับหนอเปิดหัวยกสองมาสวยงามหนูลุ้นครับมาครับแม็กยกห่างหน่อยพี่วัดต้องวิ่งจิ้มมา12-9ครับโอ้โหไล่มาแต้ม
ใช่สวยสวยใส่ยกดีมาตัวนี้สุดยอดเนาะยก
12-9นะครับ
ไม่ได้ยกแบบกดดันตัว
มาดูว่าพี่วัดจะรออีกหรือเปล่าครับไปก่อน 5-0 นะครับไล่มา5เท่า ไปต่อ16นะครับไล่มา10เท่า
มั่นใจ
ไล่มา90นะครับ12-9แต่ก็แต้มเดียวเกมเสิร์ฟขึ้นฟ้าหนอตักแปรหนึ่งยกสองมาเบียร์ลอยหยอดเอาครับเต็มแปรมาเกมไม่เกมพี่วัดทำไงพี่วัดลอยตี เอาหนอยังยกไม่ได้อยู่เบียร์ยังตีเอาเต็มแปรพี่วัดมาครับแม็กยกมาพี่วัดต้องตีแก้มาเต็มเข่าเบียร์ต้องลากตีเองเบียร์ยกหนึ่งยกสองตี ยังอยู่ครับโอ้ยวันนี้ชอบเจ้าเบียร์นะครับ โอ้โหมันสู้นะครับเจ้าเบียร์สู้เต็มที่ครับวันนี้ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ครับน้องๆพกตังมาคนละ5,000นะครับเพราะว่าผมเตะค้างไว้อยู่เดือนหนึ่งนะครับ ผมเตะค้างไว้อยู่เดือนหนึ่งวันนี้เพิ่งจ่ายน้องๆไปคนละ5,000นะครับ ได้เยอะสุดเป็น เจ้าออฟนะครับ 8,400นะครับ ไม่งั้นไม่ได้พากันมาบ้านไผ่นะครับ ผมเตะค้างไว้ทุกวันทุกวันครับเดือนหนึ่งจ่ายครั้งหนึ่งครับ ถ้าไม่เตะด้วยก็ไม่จ่ายแล้วครับ12-9แต้มเดียวเกมที่วัดโป่งสุดเหมือนเดิมหนอตากแปรหนึ่งยกสองแม่นไม่แม่นครับเบียร์ลอยตียังล็อกอยู่ครับเปรมโอ๊ต โอ้ยเอาไอ้ดำๆแล้วออกจากกล่องเนี่ยโอ้ยไอ้เปรมครับอันนั้นครับไปครับพี่เปรมแกไปแล้วครับ9-12ครับ9-12ครับหนอสวนผักเสิร์ฟมาเข้าหัวพี่วัดพี่วัดเปิดดีมากครับตะกร้อครับยกสวยแล้วครับลูกนี้ครับตีติดหลังเท้าหนอเบียร์ต้องลากตีเองครับยกมาเบียร์ลอยซ้ำมาติดหลังเท้าพี่วัดอ๋อไม่อยู่ครับโอ้ยขออภัยนะครับตามตะกร้อเองครับแอดมินไลฟ์สดให้อยู่ครับพี่วัด ขออภัยพี่วัดด้วยนะครับ10-12ครับ นี่ครับเป็นเกมตะกร้อนะครับ พี่วัดนำ50ก็ปล่อยมา5เท่าครับพี่วัดนำ16ก็ปล่อยมา90ครับกระโดดไปอีกที12-9ก็ยังปล่อยมา10-12นะครับ แต่ถ้าได้แต้มนี้11-12ก็ ไม่ค่อยฮาแล้วครับ สวัสดี92 user นะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ให้พี่น้องชาวตะกร้อเราเห็นด้วยนะครับคนที่เข้ามาดูก็มีแต่สายตะกร้อทั้งนั้นแหละครับ ถ้าเป็นสายหนังโป๊เนี่ยไม่มาดูตะกร้อแน่นอนครับ เป็นสายตะกร้อก็แชร์ไป ให้เพื่อนๆตะกร้อได้ดูครับ10-12หนอสวนผักเสิร์ฟพี่วัดเปิดโอ้ยต้องไล่ยกหลังเส้นพี่วัดตีแก้ไม่ข้ามมาครับ11-12ครับโอ้โห มาแล้วครับ11-12ครับ มาครับแต้มเดียวทันแต้มเดียวเกมครับหนอสวนผักคัดลูกเสิร์ฟยังไง หนอเสิร์ฟมาตัดหน้าขวาพี่วัดเปิดแปรหนึ่งแม็กยกง่ายๆห่างแล้วครับต้องตีแก้ครับมาครับแก้ไม่ข้ามหัวเบียร์แล้วครับหนอยกมาแต้มไม่แต้มเท่าไม่เท่าเบียร์ตีเอาเต็มแปรแม็กมาครับแม็กยกมาเอาล้นเยอะครับมาครับหนอจับหนึ่งยกสองเบียร์ตีเอา12 เท่าครับกดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้นักกีฬาทั้งสองฝั่งด้วยครับโอ้โห มาครับแต้ม12 เท่าครับพี่วัดต้องเบรกเกมเสิร์ฟแล้วครับ มาครับผมโอ้โห ตะกร้อครับ สูสีดูดีพี่บัตกลัวไม่แก้นะครับไปครับ12 เท่าแล้วครับตอนนี้ครับอ้าวพี่บัตถอดเสื้อเอาจริงแล้วครับ มาครับพี่วัดบอกมาครับไป12 เท่าครับเกมไม่เกมครับ match point ครั้งที่1ครับฝั่งพี่วัด3 match point ไม่เกมนะครับหนอสวนผักเสิร์ฟมาพี่วัดเปิด1แม็กยกมาพี่วัดลอยตีโอ้ยลูกนี้ครับเอาไม่อยู่นะครับสู้ๆครับขอบคุณครับเฮียเบลครับ ไปทำงานที่ต่างจังหวัดเป็นไงบ้างครับน้องครับ ว่างเข้ามาชมที่สนามขอนพาดนะครับเข้ามาซ้อมครับ มาเตะซ้อมเล่นเซตละ100 200ก็ได้ครับ เรารับแขกให้อยู่นะครับถ้าไม่มีคู่มาคู่พี่ครับมาครับ เซต match point ครั้งที่4ครับ12-12พี่วัดเสิร์ฟมาเข้าหัวหนอหนอเปิดหนึ่งมาเบียร์ตีเอาเต็มหัวพี่วัดเกมไม่เกมมายกมาพี่วัดตี ไม่เลียครับโอ้โห match point ครั้งที่4เกมไปครับเซตนี้นะครับ12 เท่าโอ้คู่นี้สูสีดูดีครับไม่รู้จะออกไหนครับไล่มาทัน12-12ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงโอ้ถ้าผมเห็นหัวใจรัวๆผมอาจจะไลฟ์สดให้ดูอีกสักเกมนะครับ โอ้ยขอบคุณแฟนๆตะกร้อนะครับ เดี๋ยว ไลฟ์สดให้ชมต่อนะครับเดี๋ยวขอตัดอนุญาตตัด คลิปนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม